ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hoho1269 Channel ก่อนอีกที่เคย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลด mod สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน 1.6.4 อันนี้นะครับ ขั้นแรกเลย ไปที่ Google ก่อนพิมพ์คำว่า Minecraft 1.6.4 mod ไปด้วยชุด แล้วก็ไปที่ Sky Dash อันนี้นะครับ เข้าไปเลยอันแรก เลือกไปที่ Sky Dash Installer นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่เวอร์ชันที่คุณต้องการ ผมเลือก 1.6.4 แล้วกัน มาแล้วก็มาเลือกเนาะ เอาอันไหนดี ไปสักหน้า 30 เนาะ เลือกไปสักนิด นี่อะไรอ่ะ บอกไปก่อนนะคะ อันนี้ไม่เหมือนใคร อันนี้จะเป็น แล้วไปดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด zip แล้วก็รอสักครู่ โอเค นี้ กดโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ %app data %/.minecraft นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับคนลง Forge mod นะ loader นะครับ แล้วก็ slash ไป mod s นะ แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา เลือกไปที่ไอตัวที่เป็น exe นะครับแต่ไปคลิกเข้าไป กด run แล้วกด install mod แต่อย่าเพิ่ง เลือกเวอร์ชันนะครับ ต้องให้เลือกว่าเป็น Forge นะครับ กด Forge ปุ๊บ กด install mod กดโอเค กด yes แล้วก็กดโอเคครั้งนึง แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอไปก่อน อันนี้ถ้าได้เห็นผมโหลด mod มาเยอะมาก รอ แล้วก็รอ จะนานแล้วขนาดวะ รอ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 นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นว่า a backup of your Minecraft has been created กดโอเคต่อไป แล้วก็จะโหลด mod ให้ ก็ต้องรอนะครับ วันนี้มันโหลดช้ามากแน่เพราะวันอื่นที่ผมโหลดสักไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วมั้ง นี่มาชะมัดเลยสงสัยจะเป็นอะไรที่แบบว่าไฟหนักมากแน่ รอไป โอเคเดี๋ยวพอมันกำลังดาวน์โหลดจะเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้แล้วก็กดโอเคไป ปุ๊บ สังเกตดีๆนะครับมันจะมีอันใหม่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ อันนี้นะครับ เรามาลองเล่น Minecraft กันเลย อันนี้เข้าไปในเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กด play โอเคแล้วรอนะครับมันจะมาละ รอสักครู่ มอดเยอะตอนนี้นะครับ โอเค มากันต่อนะครับ ว่า Minecraft เปิด Minecraft แล้ว ก็ รอ โอเค ไปที่ map นะครับ เดี๋ยววิธีเช็คไปที่ mod หา mod ของเรานะครับ ถ้าจะไม่ผิด นี่ไง มาละ เล่นเลย กลับมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้ผมเพิ่งโหลด mod เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ของเราเป็นไง แป๊บนึงนะครับ ก็ พอแค่นี้แหละครับ สมมติว่าเราโหลด mod มาเล่นแล้ว แล้วก็ มันก็จะน่าใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็มาบอกคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ข้างล่าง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  คอมเมนต์ข้างล่างเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ